สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็มาตามต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะแสดงความยินดีครับบ่ว่าจะเป็นเลขออก867หรือว่า28เด้อครับผมครับก็มีเลขที่เก่ามาเชียร์คำนวณครับพี่น้องเนาะเลขเด่นบนล่างครับ567แล้วก็ประกบคู่6776ครับผมสองงวดเลยนะครับผมที่นำเสนอมาสู่พี่น้องซี่ก็ถือว่าเข้ามาสองงวดเลยครับผมตั้งแต่ออก14ล่าสุดนี่ก็จะเป็น76แต่ว่าจะเป็นตัวกลับครับพี่น้องเนาะเป็นตัวกลับสองงวดเลยครับแล้วก็คลิปนี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ล่างตัวเดียวเลยครับผม8228 ปู่38ครับผมมาเต็มๆครับพี่น้องเนาะครับมาเต็มๆครับเอาเดี๋ยวกลับมาเชื่อจิโทรไปหาปู่ครับผมครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อเด้อครับผมครับงวดวันที่1 กันยายน 67ครับก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่38ครับไปรับชมรับฟังตัวเลขกับปู่กันเลยครับครับปู่อาจจะติดธุระครับพี่น้องเนาะครับเอาสิครับพี่น้องเดี๋ยวก็มาเชียร์สิพาไปเบิ้งครับพี่น้องงวดนี้งวดที่ผ่านมาครับผมมีสำนักไหนแน่ครับผมบ่ว่าจะเป็น6776หรือว่า8228ครับผมครับเดี๋ยวไปสรุปน้ำกันครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ครับผมนี่ครับพี่น้องครับผมมาเบิ้งสำนักแรกครับพี่น้องปู่พอดีเพิ่นอาจจะยากอยู่ครับผมครับเพิ่นก็เลยบ่ได้รับโทรศัพท์ครับจังคอยโทรอีกครั้งครับพี่น้องเนาะครับปู่38ครับผมหลักสิบบนกอดข้อกันเลยครับผมมันจะเป็นเลขวิ่นนะครับผมเลขมาครบบทของเพิ่น67แล้วก็แต่ว่าปู่มัก6เก่าครับผมปู่มัก6เก่าครับเลขออก67แล้วก็มาที่เลขล่างครับพี่น้องผู้ให้เม็ดเดียวเลย2882ครับ2882ผู้ว่าให้เม็ดเดียวครับนี่ลงคลิปทุกคลิปเด้อครับผมลงทุกคลิปปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องนี่ก็82 28ตรงๆเลยครับผมเพราะว่าหลักสิบบนล่างปู่ได้259ครับเป็นเลขที่ว่าสูตรของพอสิงห์นะครับผมพอสิงห์ที่ว่าเพิ่นจะมาปรึกษาตัวเลขกันกับปู่ศรีสะเกษนี่แหละครับพี่น้องครับส่วนหลักหน่วยเพิ่นก็ได้ตัวเดียวครับผมได้8ตัวเดียวครับนี่ครับ28ตรงๆเลยครับพี่น้อง อีก 2-3 มื้อครับผมปู่สิ ให้ครับ เพราะว่าปู่ติดงาน ปู่วัดป่าอุดรครับผมก็มาเชียร์โทรไปหาปู่ก็ได้มากก็คือนี่ครับพี่น้องเนาะ ปู่ตัดให้มี67ครับคู่หนึ่ง ครับ67ตกตรงเลยครับผมปู่วัดป่าอุดร ครับปู่ฝันแม่นครับผม เพราะว่าในคลิปขึ้นปู่ก็เว้าอยู่เอาเหล็กไปเสี่ยงแล้วแต่เกี่ยวเข่าครับผม ครับเกี่ยวเข่า เหล็กปู่บหลายคู่ครับผม เซียนหนองคาย วิ่งล่าง2เต็มๆเลยครับพี่น้องเนาะ ว่างไว้หลัก10ครับงวดนี้มาเต็มๆแต่ว่าเสียดาย คู่ประกบเพิ่นบ่มี8ครับผมแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่น คือยังว่าแหละครับผม กลับมาเดินดีครับพี่น้องกลับมาเดินดีแล้วครับงวดก้อนนั้นๆขึ้นบน งวดนี้เต็มๆครับพี่น้องวิ่งล่าง2หลัก10เซียนหนองคายครับ เด็กในตารางเพิ่นก็มาอยู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นดึงเด่น บ่มี7กับ6นี่ครับผม2งวดติดครับ เด่นบนล่างสูตรร้อยมาลัย9มาเชียร์แต่ว่าสูตรร้อยมาลัยที่ว่าได้1 419หลุดครับผมหลุดไปเด้อครับผมงวดนี้ แต่ว่าก็ยังคงได้ เด่นบนล่างอีกสูตรหนึ่งครับผมนี่ที่เก่ามาเชียร์เฮ็ด เข่าครับพี่น้องเนาะ ก็ได้ ตัวประกบครับผม แม่นๆนะครับผมก็เลยเข่า เพราะว่าเด่นนี่มาแล้วครับผมเทิงกอดข้อกันนำ5 6 7ตามต่อได้ครับผมเดี๋ยวก็มาเชียร์วางกะจีเฮ็ด ลอยมาไล่เลยครับ ปล่อยอันนี้ต่องวดเลยครับผมครับเด่นบนล่าง จากสูตรร้อยมาลัย งวดว่างหันก็เข่า14ครับพี่น้องเนาะ ครับมีแม่ซี่เพิ่นก็โทรมาอยู่ว่าล่อ ตัวนี้ครับผม ครับ เด่นบนล่างสูตรร้อยมาลัยครับ เดินดีครับพี่น้องนี่สูตรนี้ครับ พ่อหลองไม่พลาดครับพี่น้อง82ว่าหันกับเขาทั้งบนทั้งล่างครับผม14กับ6446งวดนี้ปูงวดนี้พอเพิ่นกะ เขา82ครับผมแต่ว่าตัวที่มักโค้งสุดท้ายเพิ่นมักเก่าเด้อครับพี่น้องเก่าบ่มาครับผมเก่าไม่มา ครับ พ่อหลอง ครับส่วนเหล็กดับเพิ่นเอาอยู่ครับพี่น้องเนาะเอาอยู่ครับผม ดับเอาอยู่ หาซี่ดังๆก็เอาอยู่ครับผมหา2หา0ลุงลอตเตอรี่ครับ มา7ครับพี่น้องเนาะบน2โลงลางครับผมครับ เลขล่างรุดครับผม4กับ5เลขทูบพอเป็นเดียวเสียดายครับพี่น้องเนาะ ขาด7ไปตัวเดียวครับผมพอมัก68 568ครับผมเลขออก867โอ้เสียดายครับผม เสียดายมากครับผม เฉียดอีหลีครับผม 67 68อันนี้เป็นเลขที่ว่าโค้งสุดท้ายอาจารย์ชายแดน ถามเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ครับผมว่าเอาตัวเด่นมาเพิ่นก็เลยน้ำเชียร์ก็เลยบอกว่าเอา2ครับผม อาจารย์ชายแดนเพิ่นก็เลยจัดให้ครับพี่น้องเนาะ ล็อกวันศุกร์ที่มี2ติด28เลยครับผม28อาจารย์สายบุญครับผม กับชุดเต็มเขาเด้อครับพี่น้องนี่หลัก10ล่างเพิ่นติด2แล้วก็หลักหน่วยล่างติด8ครับผมแต่ว่าอาจารย์บ่ได้ประกบครับ เลขล่างครับพี่น้องเนาะหลัก10ล่าง ครับเลขซ่องเพิ่นรุดครับผม5ครับ พ่อสุพรรณครับ เด่นตัวนี้ก็ถือว่าเดินดีอยู่ครับพี่น้องครับตัวนี้ ครับ แล้วก็เลขล่างเพิ่นก็เด่น8ว่างไว้หลักหน่วยอยู่ครับผม ครับ ชุดเต็มหลัก10เพิ่นเข่าเด้อครับผมแต่ว่านี่ครับพี่น้องเนาะนี่ หลัก10ชุดเต็มเพิ่นเข่าอีกแล้วครับ เสียดายครับผมเพิ่นเลือกหามา58ครับจริงออก28ครับ ที่ประกาย หลักหน่วยบนกอดข้อกันหมดเลยครับผม6 7 8วิ่งบน6วิ่งบน7กับ8ครับผมมาเป็นคู่ทางเลยกะ ในส่วนเหล็กบนครับผม28ลงล่างเด้อครับพี่น้อง28ลงล่าง เม็ดเดียวครับพี่น้องเนาะตัวเน้น28ลงล่าง ครับ แล้วก็เซียนเขาใหญ่นี่สุดยอดครับผม เด่นอมตะเพิ่นกับเขาที่6 2สูตรนี่ประกบคู่กัน6 7วิ่งบน6ครับ หลัก10บนกอดข้อกันครับผม6 7 8นี่หลักหน่วยกับเขาครับผมหลักหน่วยเขา7เบิ่งดีๆได้อครับผมเบิ่งไว้นำกัน เสียดายเพิ่นบ่ได้ประกบ6 7ครับผม เพิ่นประกบ69กับ60ครับ เซียนเขาใหญ่ครับ อาจารย์พานทองสูตรเดินดีนะครับผมนี่สูตร4 5 6นี่ เข้าที่6ครับพี่น้องเนาะสูตรเดินดี ครับ แม่เมืองการครับผมไปลักลอยครับผมลงลางน้ำเด่นแม่เมืองการว่าหันก็ ลงลางคือกันครับผม ไป6คือกันไปลักหน่วย งวดนี้เด่นบนกับไปลักหน่วยอีกครับผม8ลงลางอีกแล้วไปลักลอยกับลงลางครับว่าหันเพิ่นได้2 3 6ครับผมถ้าจำบ่ผิดเป็นลงลางคือกันเรียกออก4 6งวดนี้ก็4 5 8ออก28ครับผมลาง ครับพี่น้องครับผมนี่ก็มาสรุปตัวเลขให้พี่น้องที่เป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะตามกันต่อสู่กันต่อเด้อครับผมครับในงวดวันที่1 กันยายน67ครับเดี๋ยวสำหรับ ปู38หรือว่าปูดังในย่านนี้เดี๋ยวกลับมาช่วยจะโทรไปหาปูอีกทีหนึ่งเด้อครับผมครับแล้วก็ อีกหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะเลขกับมีเขามีรุดจึงใดกะมาสู่กันต่อตามกันต่อครับบ่ว่าจะเป็นเลขคำนวณ เลขฝันครับผมเลขมีเส้นต่างๆครับผมเดี๋ยวจะ มานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับจังใดกะ ฝากเป็นกำลังแรงใจเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง ก็อย่าถิ่มอย่าปากันครับพี่น้องเนาะครับ มันสิเหงาครับผมงวดหน้าก็ยังสู่กันต่อได้ครับผมครับตามกันต่อเช่นเคย 1 กันยายน 67สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องที่ มีความสุขสุขุสุขคนเด้อครับผม สวัสดีครับ